ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ Oracle สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะ หรือนะคะอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่ว่าไพ่จะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ เปิดใจรับฟังค่ะ ถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ บีก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวบีจะเปิดให้มันได้หลายๆใบก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะอ่านให้ฟังทีเดียวนะคะ อ่ะ ใบแรก เราได้ไพ่ที่เขาบอกว่าเลือกไม่ถูกนะ ใบที่สองเป็นไพ่ปาฏิหาริย์นะคะ อ่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสุขนะ อ่ะ ไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่ของบุญกุศลนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของการควบคุมนะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ของการส่งบุญนะคะ ของขลัง ครอบคลุม ผ่อนคลาย โอเค อุบัติเหตุ อ่ะ สิบใบก่อนนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ก็คือว่า บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ หรือเรื่องส่วนตัวอาจจะเอ่อมีการเลือกซื้อของนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมานะคะ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกคุณเลือกไม่ถูกอะ เออ คุณเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงดี อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็ดีนะ อันนั้นก็สวยนะ อันนี้ก็ถูกใจนะ คือมันอยากได้ไปซะหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณอาจจะมีคนคุย อ่ะ สมมุติว่าสองคน บีย้ำก่อนนะว่าพลังงานเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ บีไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีคนคุยสองคนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับทั้งคู่เลยนะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็แบบว่าดูแลดี เทคแคร์ดี สม่ำเสมอนะคะ ก็รู้สึกว่าเลือกไม่ได้ แต่ว่าตัวของคุณเองน่ะก็อยากที่จะเลือกแค่คนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนก็คืออาจจะเอ่อคุยกับคนใหม่อยู่ คนเก่ากลับมา แล้วคนเก่าคนนี้ก็เป็นคนที่คุณเองก็มีความรู้สึกผูกพันด้วย ก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่เลือกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่บียกตัวอย่างไปอะมันก็เป็นเพียงแค่บางกรณีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพลังงานนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือ ช่วงนี้น่าจะมีสถานการณ์ที่มันหนักอกหนักใจอ่าไม่ไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไรนะคะ แล้วไพ่ก็เลยบอกว่าบางครั้งก็อาจต้องมีการผ่อนคลายบ้างนะคะ ปล่อยใจว่างๆ ปล่อยใจสบายๆนะคะ แล้วลองดูสิว่านะคะ ถ้าใจสบายๆแล้วเนี่ย เมื่อหยิบ สิ่งที่กำลังตัดสินใจอะค่ะ ขึ้นมาคิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย น้ำหนักอะมันไปทางไหนมากกว่ากัน เพราะว่ายิ่งคิดมันก็ยิ่งกลุ้ม เพราะฉะนั้นแล้วถ้ายิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มเนี่ย ก็ต้องวางความกลุ้มอะลงไปก่อนนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นพลังงานที่มันส่งผ่านนะคะ ส่งต่อ กันมาเนาะว่าอ่ะถ้าทุกข์ใจอยู่นะคะ เครียดอยู่ มันก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องปล่อยวาง หาอะไรทำที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันคือความสบายใจนะคะ ทำให้ใจปลอดโปร่งก่อนนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานเนาะอ่ะอาจจะมีงานเข้ามานะคะ จากที่คุณไปสมัครเอาไว้นี่แหละ แล้วคุณได้สองที่เลย ทีนี้แหละนะคะ ที่แรกก็อยากจะไปทำ ที่สองก็สวัสดิการดีนะคะ คือมันเหมือนกับมันอยู่ที่ ตอนนี้นะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะเลือกทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วว่าก็มีความรักพี่เสียดายน้องนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้ามันเกินการควบคุม เราก็ต้องปล่อยมันไปก่อน หรือนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในการควบคุมของเรา ถ้าเราสามารถทำได้ ถ้าเรามองว่านี่แหละมันคืออนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางที่หนึ่งหรือทางที่สองก็ตามนะคะ แต่ขอให้คุณน่ะมองในอนาคตระยะไกลๆสักหน่อยหนึ่งว่า ถ้าคุณเลือกทางนี้แล้วเนี่ย เลือกคบกับคนคนนี้แล้วเนี่ย เลือกทำงานที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ อนาคตในวันข้างหน้ามันจะมีความก้าวหน้ามากแค่ไหน เพราะคุณเป็นผู้ควบคุมไงคะ คุณเป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจอะเนี่ยไพ่ของการของการควบคุมมาขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยนะ ที่พี่ไพ่เขาเตือนมาคือ ระมัดระวังการสะดุดหกล้มนะคะ ระมัดระวังสิ่งที่อาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิด มันอาจจะเกิดก็ได้ มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มาจากความไม่ระมัดระวังหรือความประมาทของคุณเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่ไพ่จึงบอกว่า ยังไงก็ตามอะค่ะนะยังไงก็ตามก้าวอย่างระมัดระวังให้ได้มากที่สุด บางคนนะคะ เป็นคนชอบทำบุญอ่าเป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบเรียกว่า เสริมดวงให้กับตัวเองอยู่เสมอๆแหละนะคะ เพราะมันมีไพ่ของขลังขึ้นมาเนาะบีก็อยากจะบอกว่าปาฏิหาริย์ดีๆอะค่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเราได้ไพ่ปาฏิหาริย์ใบนี้ขึ้นมานะ อืม ในสิบใบอ่ะ เราได้ไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นมาในคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งมงคลที่คุณบูชาอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คือได้หมดเลยนะคะ ทุกๆอย่างที่คุณบูชากันอยู่ในตอนนี้ค่ะ เขากำลังจะให้โชคกับคุณ เขากำลังจะให้สิ่งดีๆกับคุณนะ เพราะว่าไพ่ความสุขอยู่ตรงนี้ข้างกับไพ่ปาฏิหาริย์เลยนะคะ แล้วสิ่งใดๆก็ตามที่คุณนะเป็นคนชอบทำบุญชอบทำทานนะคะ เอ่อ ชอบแสวงหา สิ่งดีๆ ความสบายใจให้กับตัวเองอยู่เสมอนะ บีอยากจะบอกว่าบุญกุศลที่คุณทำอะค่ะ มันจะส่งผลนะคะ ให้ชีวิตของคุณน่ะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้าไปในอนาคต พี่ไพ่เขาบอกแบบนี้นะ บีถึงพูดถึงเรื่องของบุญกุศลที่ทำกันมานะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว ทุกๆอย่างอยู่ในการควบคุมของคุณ แล้วถ้ายิ่งที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ใครมีการได้แบบทำบุญนะคะ ส่งบุญนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้กับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี หรือแม้กระทั่ง ปู่ย่าตายายนะคะ บรรพบุรุษของเราอ่ะ บีอยากจะบอกว่านะคะ สิ่งต่างๆที่คุณได้ทำอะค่ะ ก็นำมาซึ่งพลังงานดีๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนกัน ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของบุญกุศลที่คุณทำ บีอยากจะบอกว่าพลังงานของคลิปนี้น่ะ ไพ่เขาเน้นไปในทางนี้เลยนะ อืม จริงๆ บีก็ไม่อยากจะพูดในทางนี้เยอะหรอกนะคะ แต่ว่าไพ่ในคลิปนี้นะ สิ่งที่ไพ่เขาต้องการจะบอกอะค่ะ เขาพูดในเรื่องของบุญกุศล เขาพูดในเรื่องของปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้น ความสุขการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ทุกๆอย่างในตอนนี้กำลังจะเปลี่ยน แล้วมันจะดีขึ้น แต่ทุกอย่างเลยที่เปลี่ยนนะคะ คุณก็จำเป็นต้องตัดสินใจเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้เข้ามานะคะ ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของคุณจริงๆ อ่ะ ขอเพิ่มอีกสักห้าใบนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้นะไม่ทิ้งกัน สนุกสนานนะคะ เอกลักษณ์ ที่พึ่ง อืม ใบสุดท้าย อ่า ไม่รู้ว่ามีใครนะคะ อยู่ เอ่อ ทางภาคอีสานนะ หรือว่านะคะ คุณกำลังจะเดินทางไปทางภาคอีสานนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเดินทางนี้นะคะ เป็นการเดินทางที่จะทำให้คุณเนี่ยค่ะ พบกับความสุขความสบายใจโอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาคุณอาจจะพบในทิศทางนั้นก็ได้นะคะ พอไพ่มันขึ้นมาน่ะ มันเป็น เอ่อ ทางภาคอีสานนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ไปอ่ะ แต่ คุณเป็นคนที่เกิดจากที่นั่นนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าพลังงานในวันนี้ก็เป็นของคุณเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งเลยนะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ที่พึ่งทางใจอะที่คุณบูชาอยู่ในตอนนี้จริงๆค่ะ จะมีเรื่องราวดีๆ เป็นปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเลยก็ได้นะคะ อืม มันมีทั้งความสุข มันมีทั้งความสบายใจอะที่จะเข้ามาน่ะ ในสิ่งที่ไพ่เขาต้องการจะบอกอะค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นคุณนะคะ ด้วยความที่เป็นคุณ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนมีเมตตา คุณเป็นคนที่ทำดีไม่เคยขาดอะ บีอยากจะบอกว่าด้วยความที่เป็นคุณนี่แหละค่ะ ทุกๆอย่างอะ ปาฏิหาริย์นะคะ ก็จะเข้ามา แล้วทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม แล้วนะคะ ถ้าคุณมีคู่ชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ บีก็อยากจะบอกว่า ก็เป็นรักที่ดีแล้วนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ใช่แล้วนะ แล้วก็เป็นเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีเลยแหละ แต่ถ้าหากว่าใครอะค่ะ ยังโสดอยู่ ยังเลือกไม่ได้อย่างพลังงานใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ย บีก็อยากจะบอกว่าคุณนะคะ ต้องเลือกอ่าคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคือความสุขและความสบายใจอะค่ะ เพราะพื้นฐานของความรักที่ดีคือความสบายใจนะ อยู่ด้วยกันเราไม่ไม่อึดอัดอะค่ะ มีความเอ่อมีการยอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกัน แล้วก็ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันอะถ้าคุณเลือกในทางนี้อะค่ะ ความรักของคุณน่ะ ก็จะไปกันได้ยาวๆ แล้วก็จะไม่มีใครทิ้งใครเอาไว้กลางทางนะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ในช่วงนี้น่ะ ไพ่บอกเลยว่าจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ว่าบางอย่างการตัดสินใจก็อย่าไปใจร้อนมากจนเกินไปนะคะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่ไพ่เตือนก็คือว่า แม้ว่าพลังงานในวันนี้จะดี แต่คุณก็อย่าประมาทกับชีวิตเด็ดขาดนะคะ เพราะอย่าลืมว่ามันมีไพ่ของอุบัติเหตุขึ้นมา มันอาจทำให้ชีวิตของคุณสะดุดก็ได้ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังนะคะ โอเคนะ อ่ะ เรามาดูซิว่า พี่นางฟ้านะคะ จะบอกอะไรบ้างบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ จัดการไม่ได้ในตอนนี้น่ะ ปล่อยวางมันไปก่อนนะ อืม อะไรที่เรามองแล้วว่ามันไม่โอเค มันไม่ใช่ ก็ปฏิเสธไปนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณทุกข์ใจนะ ที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ ก็ถือซะว่ามันเป็นเพียงแค่โชคไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตนะ พี่นางฟ้าบอกแบบนั้นนะคะ แล้วสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้ไม่ว่าจะเข้ามาแล้วหรือยังก็ตาม คุณสามารถที่จะถามตัวเองได้เลยว่าคุณต้องการที่จะไปต่อหรือเปล่า เพราะทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของคุณนะ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วชีวิตของคุณหลังจากนี้หนึ่งปีหรือหนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ จะเรียกว่าก้าวกระโดดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ บางเรื่องคุณก็จำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังรู้ไม่มากพอนะคะ มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลย ที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ พี่ไพ่ก็บอกว่าคุณก็จำเป็นจะต้องสั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้นะคะ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วคุณจะสามารถมองเห็นบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนมากขึ้นในการตัดสินใจของคุณ บางครั้งนะคะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันยังถูกเก็บซ่อนเอาไว้นะ หรือแม้กระทั่งความสามารถของคุณ ความรู้ของคุณนะคะ ที่คุณมีอยู่อะ แล้วคุณยังไม่ได้แสดงออกไปอะค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะแสดงความสามารถเหล่านี้ออกไป พอบี้มองว่ามันเป็นโอกาสดีๆเข้ามานี้แหละนะ อ้าว ใบสุดท้ายนะคะ พี่นางฟ้าบอกว่าปรับจิตปรับใจตัวเองนะ อยู่ในจุดที่ศูนย์กลางที่สุด อย่าเอียงซ้าย อย่าเอียงขวา ไม่ว่าอะไรเข้ามาก็ตามนะคะ จงพิจารณาให้ดีๆ ชั่งน้ำหนักให้ดีๆ ตัดสินใจด้วยความไม่ประมาท แล้วคุณจะไม่เสียใจในการตัดสินใจค่ะ อ่ะ มาดูนะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนที่เกิดวันที่ สิบหก ค่ะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบสอง คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบ ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ปีเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ